โอเคครับ ในวิดีโอนี้ผมจะสอนวิธีการเปิดหรือปิดแอนิเมชันของ Windows สิบ นะครับ คือการเคลื่อนไหวของ Windows สิบ เนี่ย เราจะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวแบบ smooth ขึ้นดีขึ้น สมมติว่าเราจะเปิดโฟลเดอร์นะครับ กดปุ๊บ อ่า อ่า จะเห็นแบบว่ามันมา มาอย่างช้าๆ เปิดโปรแกรม โปรแกรมอื่นนะครับ เออ เปิดปุ๊บ มันแบบ เปิดอย่างช้าๆ มัน smooth ขึ้นอ่ะ เพราะมันมีเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวในการเปิดโปรแกรม อ่ะ ถ้าเราปิดล่ะ จะเห็นยังไง ให้สังเกตนะครับ วิธีปิดก็คือไปที่เนี่ย พัฒนาเนี่ย ก็พิมพ์คำว่า edit uh animation เนี่ย แล้วก็กดที่ turn Windows Animations on off เนี่ย ตัวนี้แหละ อืม ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ animation มันเปิดอยู่ ก็เลยทำให้แบบเวลา เวลาการเคลื่อนไหวอ่ะ เปิดโฟลเดอร์ เปิดโปรแกรมอะไรเงี้ย มันจะให้แบบ smooth นะ มัน มันจะมีแบบ เอ่อ เอฟเฟกต์ แต่ถ้าเราปิดปุ๊บ สังเกตนะครับ นี่ไง เวลากดปิดก็มันแบบปิดปุ๊บ เร็วทันที เวลาเปิดก็ปุ๊บ มันมาทันที เนี่ย คือไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่มีแอนิเมชันอ่ะ เออ เนาะ มันไม่มีเอฟเฟกต์แหละ แต่มันก็ทำให้เร็วขึ้น มันไม่ ไม่ได้ใช้ทรัพยากรเยอะนะ สำหรับสเปคต่ำๆก็โอเค ปิดก็ดี โอเค วิดีโอนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม